คุณพิธาจะโดนคดีหุ้นสื่อ ITV หรือไม่ ตอนนี้ต้องแยกเป็น2เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกคือถือหุ้นสื่อ ITV จริงหรือเปล่า เรื่อง2คือแล้ว ITV เนี่ยยังเป็นสื่ออยู่ไหม ก่อนอื่นเลยไม่พูดถึงกกต.คงไม่ได้นะครับ คุณพิธาเนี่ยทำหน้าที่สสมาแล้ว4ปีนะครับ ทำไมเพิ่งมาผิดตอนที่เขาเป็นแคนดิเดตนายก และตอนเขาสมัครสสใหม่ๆเขาไม่ผิดหรอครับ ซึ่งกกต.เนี่ยได้รางวัลถึง2รางวัลด้วยกัน รางวัลแรกนะครับกกต.เนี่ยคว้ารางวัลหน่วยงานที่มีความโปร่งใสที่สุด นอกจากนั้นนะครับกกต.ยังเข้ารับรางวัลหน่วยงานที่มีพัฒนาการสูงสุดหลังคว้า 89.19 คะแนน ในกลุ่มองค์กรอิสระ ถ้าคุณพิธาผิดเนี่ยกกต.ก็ต้องผิดครับ เพราะปล่อยให้คนที่ไม่มีคุณสมบัติเป็นสสทำงานมาถึง4ปีด้วยกัน ทีนี้มาต่อที่ว่าคุณพิธาจะโดนเรื่องสื่อหรือเปล่านะครับ อย่างที่บอกครับต้องแบ่งเป็น2ประเด็น ถือหุ้นสื่อจริงไหม2คือ ITV ยังเป็นสื่ออยู่หรือเปล่า ข้อ1ก่อน ถือหุ้นสื่อจริงไหม เรื่องหุ้นเนี่ยมันเริ่มจากคุณพ่อของคุณพิธานะครับ ที่มีหุ้นสื่อ ITV แต่พอคุณพ่อเสียชีวิต ก็เหมือนหลายๆครอบครัวครับ ก็ต้องตั้งผู้จัดการมรดก ซึ่งครอบครัวคุณพิธาก็ตั้งคุณพิธาเป็นผู้จัดการมรดก เหมือนบ้านผมตอนคุณพ่อเสีย ก็ตั้งพี่สาวเป็นผู้จัดการมรดก ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยเข้าใจเรื่องนี้ได้นะครับ ตอนที่คุณพ่อหรือคุณแม่คุณเสียไปเนี่ย คุณก็ต้องตั้งคนในบ้านเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดก แต่ประเด็นคือผู้จัดการมรดกไม่ใช่เจ้าของมรดกครับ จริงๆเรื่องนี้ผมถามเพื่อนรุ่นพี่ที่เป็นทั้งทนายอัยการผู้พิพากษามาแล้วนะครับ ทุกคนบอกเหมือนกันว่าผู้จัดการมรดกนั้นไม่ใช่เจ้าของมรดกครับ แต่เดี๋ยวผมจะถามอีก2แหล่งที่น่าเชื่อถือมากครับ นั่นก็คือ AI ที่ชื่อว่า ChatGPT แล้วก็ Bard ครับ เริ่มต้นที่ ChatGPT ก่อนนะครับ ผมถามว่าตามกฎหมายของประเทศไทย ผู้จัดการมรดกเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าของมรดกหรือไม่นะครับ แล้วก็กดปุ๊บนี่ มันก็ไปหาคำตอบมาให้ครับ เดี๋ยวรอมันตอบให้ครบทั้งหมดก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับ คำตอบคือตามกฎหมายของประเทศไทย ผู้จัดการมรดกไม่ถือว่าเป็นเจ้าของมรดก แต่เป็นบุคคลที่มีหน้าที่จัดการมรดกให้เป็นไปตามที่ผู้ มรณกรรมได้กำหนดไว้ในพินัยกรรม หรือตามที่กฎหมายกำหนด ChatGPT บอกว่าไม่ใช่ครับ ทีนี้ลองไปดู Bard ของ Google ดูบ้าง นี่ครับ Bard ของ Google นะครับ เป็น AI คู่แข่ง ChatGPT นะครับ คำถามเดียวกันครับ ตามกฎหมายของประเทศไทย ผู้จัดการมรดก ถือว่าเป็นเจ้าของมรดกหรือไม่ แล้วก็กดตรงนี้ครับปุ๊บ รอคำตอบสักครู่นะครับ คำตอบคือไม่ ผู้จัดการมรดกไม่ใช่เจ้าของมรดก แต่เป็นบุคคลที่มีหน้าที่จัดการมรดก ของเจ้าของมรดกแทนทายาท หรือผู้มีส่วนได้เสียตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1713 ถ้าคุณพิธาไม่ได้เป็นเจ้าของมรดก ก็แปลว่าไม่ได้เป็นเจ้าของหุ้น ITV ด้วยเช่นเดียวกัน และเมื่อไม่ได้เป็นเจ้าของหุ้น ITV ไอ้ข้อที่2นั้นก็ไม่ต้องพูดถึงเลยก็ยังได้ แต่ไหนๆทำแล้วก็ทำให้สุดเลยละกัน สมมุติว่าเขาให้ผู้จัดการมรดกเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าของมรดก ก็คือคุณพิธาเนี่ยเป็นเจ้าของหุ้น ITV ทีนี้เราก็ต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าทำไมเขาไม่อยากให้สสหรือว่านักการเมืองนั้นถือหุ้นสื่อ เพราะเขาเกรงว่าสสหรือว่านักการเมืองคนนั้นเนี่ยจะไปครอบงำสื่อ จะได้เปรียบในการทำประชาสัมพันธ์การทำการตลาด ซึ่งจะไม่แฟร์ต่อนักการเมืองคนอื่น ทีนี้ก็ต้องมาดูข้อเท็จจริงกันครับ ITV เนี่ยปิดกิจการตั้งแต่ปี 2550 ผ่านมาแล้ว 16-17 ปีครับ ผมเนี่ยก็คงพูดแทนคนอื่นไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องขอถามทุกคนนะครับ รวมไปถึงศาลรัฐธรรมนูญด้วย ว่าในช่วงก่อนการเลือกตั้งปี 66 เนี่ยนะครับ ทุกคนได้ดูอะไรบ้างจาก ITV นะครับ และทำให้คุณเนี่ยไปเลือกคุณพิธาหรือว่าพรรคก้าวไกล มีคุณพิธาเนี่ยไปออกช่อง ITV หรือบริษัทลูกของ ITV บ้างไหม มีไปออกดีเบตของ ITV ตอนไหนหรือเปล่าที่ผมไม่เคยเห็น มีเว็บไซต์ หรือว่ามีหนังสือพิมพ์ หรือว่ามีนิตยสาร หรือว่ามีอะไรก็ตามที่คุณอ่านแล้วปุ๊บ โอ้โหเนี่ยต้องไปเลือกคุณพิธาและพรรคก้าวไกล ที่มาจาก ITV มีบ้างไหมครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ คนอื่นคิดเห็นยังไงผมไม่ทราบนะครับ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันไร้สาระมาก เพราะมันตกตั้งแต่ข้อหนึ่งแล้ว คือคุณพิธานั้นไม่ใช่เจ้าของหุ้น ITV เพราะเป็นเพียงผู้จัดการมรดก เมื่อข้อหนึ่งไม่ผ่านก็ไม่ต้องไปข้อ2ด้วยซ้ำ แต่ต่อให้ไปข้อ2 ITV นั้นก็ไม่ได้เป็นสื่อมานานมาก 16 ปีแล้ว แต่สิ่งที่กกต.หรือว่าศาลรัฐธรรมนูญควรทำนั้น คือหาคนที่พยายามทำให้ ITV นั้นกลับคืนชีพขึ้นมาต่างหากครับ ว่าทำทำไม สุดท้ายมีโบนัสให้ครับ องค์กรอิสระมาจากไหน นี่คือ 10 ปีที่ผ่านมาครับ ข้างบนเหมือนเดิม ข้างล่างเหมือนเดิม เปลี่ยนแค่ชื่อจากสนช.เป็นสวครับ สวแต่งตั้งองค์กรอิสระทั้งหมด ตั้งแต่สตง.ปปช.กสม.กกต.ผู้ตรวจการแผ่นดิน และศาลรัฐธรรมนูญครับ สรุปรัฐธรรมนูญปี 60 นะครับ สวนั้นมีอำนาจเห็นชอบตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมดครับ คำถามคือในเมื่อองค์กรอิสระนั้นถูกเลือกมาทั้งหมดเลยเนี่ย คุณว่ามันอิสระจริงๆหรือเปล่าครับ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีอยู่ 9 คนด้วยกันนะครับ มีประชาชนเลือกมา 0 คนครับ ถูกแต่งตั้งมาทั้งสิ้น คำถามคือทำไมเขาถึงมีอำนาจมากกว่าประชาชน 14 ล้านคน ทำไมคนที่ประชาชนไม่ได้เลือกเลย ถึงมีสิทธิ์ ถึงมาบอกคนที่ประชาชนเลือกมาว่าให้หยุดทำงาน ว่าให้พ้นออกจากตำแหน่ง ใครคิดว่าแบบนี้มันผิดปกติบ้างครับ และใครเห็นด้วยบ้างว่าเราควรจะยุบองค์กรอิสระเหล่านี้ได้แล้ว และคราวหน้าถ้าจะมีอีกต้องมาพิชไอเดียให้เราฟังก่อน จะปปช.กกต.ศาลรัฐธรรมนูญ ต้องมา present ต้องมาหาเสียงให้ประชาชนได้เลือก ทำไมต้องทำแบบนี้ เพราะว่าอำนาจในมือคุณเยอะเหลือเกิน ยิ่งอำนาจเยอะยิ่งต้องถูกคัดเลือกอย่างละเอียดถี่ถ้วนครับ ไม่ว่าผลพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ประเทศไทยไม่เหมือนเดิมแล้วครับ